หอยนางรมใหม่สดๆมา
มาไหล
อือหือ
จะเก็บผักกระถินพะนะเพิ่นว่าเก็บหมากกระถินแก่ เนี่ย ได้แล้ว <laughs> เก็บหมากกระถินแก่เด้อเด้อพี่น้อง เออเก็บหมากแก่ อ่า
กินกับอะไร
Oyster.
ว่ากินกับ oyster พะนะเพิ่นว่า <laughs> นั่นยอดจังซั่นละคุณหมอเพิ่นมัก นั่น เก็บยอดกฐิน ริมรั้วปาดงาม นั่น นั่นเพจนั่งจีนคอยน่ะ ได้แล้วเก็บยอดกฐินไปกินกับ oyster เก็บ อ๋อ เก็บ อ๋อย่า
นะ
ดอกอัญชันไปกินกับพี่น้องเอ้ยหวานจ่วยแล้ววันนี้ดอกอัญชันหวานหวานดอกอัญชันในรั้วในสวนตัวเองนี่แหละพี่น้องเอ้ยนี่แหละผักธรรมชาติ เก็บไปกินกับ oyster อ่าอ่าผลงานนานได้แล้วตานหนึ่งอู้ดีผลงานผักกระถินริมรั้วไปกินกับ oyster กันจ้ะปะ สไตล์ คนไกลบ้านอันนี้ก็เก็บสะระแหน่นะบ้านนี้พี่น้อง เออนั่นพระเอกหนังจีนไป หาเก็บผักเก็บหญ้า ไปกินกับ oyster
นะ
ฮะ นะโอ้ยนะพะนี่ นะผักซี่ ต้องได้คุณหมอนั่งมัก นั่งว่าเอาผักซี่ธรรมชาติมันหอมดีแม่ว่าซั่น อ่าน เก็บผักชีธรรมชาติ หอมดี นั่งว่านั่งมัก กินกับ oyster นั่นเป็นจังไดบ้างพี่น้อง นั่นเป็นว่าได้แล้วไปฮะนี่ไปกินกันจ้าคุณผู้ชมเขากำลังเปิดหอยนางรมใหม่ๆสดๆพี่น้องเอ้ย ว้าว โอ้โถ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 คลีนให้มันสะอาด นั่นแล้วก็แซะออก โอ้โถ ว้าว ปลาตัวนี้เห็นใหญ่คักบาดตัวนี้พี่น้องเอ้ย คลีนให้มันสะอาด แล้วก็แซะเอียก็แซะออกอ่าแซะ อืมนั่น ง่ายในการกินเดี๋ยวรอกินกันนะคะ
ในที่สุดหน้าตาก็ออกมาเป็นอย่างนี้เลยจ้า หอยนางรมใหม่ๆสดๆ พร้อมด้วยเครื่องข้างเคียงเพียบ ไวน์แดงก็เคียงข้าง ยอดกระถินริมรั้ว อุ้ยมาจดจาดฟาดบึ้ม
มาจากคุณผู้ชมมาเป็นอาการมาพาคุณผู้ชมมากินหอยนางรมใหม่ๆสดๆยอดกระถินริมรั้วผัก อันนี้ก็อยู่ในบ้านกำลังหอมกำลังขึ้นงามซี่จีน บอกอะไรอย่าง ขอจิบไวน์แดงก่อนเนาะ ฮอนทอบบับไปกันเลยจ้า มาจ้า หอยนางรมใหม่ๆสดๆ ตัวบางไงบางหยักพี่น้องเบิ้ง น้องยอดกระถินงามๆอ่อนๆอ้วนรั่ว อยู่ในสวนเจ้าของนี่แหละพี่น้อง คุณสามีไปเก็บมา มา ของมันแสบมันนัวขาดบ่ได้นี่พี่น้องเอ้ยน้ำจิ้มสูตรเด็ดเสด็จเสด้อ คุณสามีข่อยทำเองคือเก่า เอา มิดลงไปน้ำ หอมเจียวกับเคียงข้าง มาเด้อมาเด้อ แล้วให้ที่แสบนำกันว้าหอยนางรมใหม่สด เครื่องข้างเคียงเพียบมา แซ่บเวอร์ หยุดไม่ได้ไปต่อ กึบซะกันนะ แซ่บเวอร์ มา น้ำจิ้มเสด็จเสด็จพี่น้องเอ้ย เผ็ดได้ใจแซ่บเวอร์แซ่บเวอร์ ยอดกระถินก็อ่อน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  อยู่ในสวน ยอดกระถินอ่อนๆในสวนในสวน ไปกันเลยจ้า แซ่บเวอร์ขอเวลาตรวจจัดฟาดบึ้ม มา แซ่บ บอกได้คำเดียวว่า หวานจ้วยเลยค่ะ แซ่บเวอร์